โอ้นี่นะครับ เมนูหัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊วโอ้โหสีสันสดใสน่ากิน มันมีวิธีการทำอย่างไรเนาะไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลย
ครับท่านผู้ชมทางช่องสารคามบ้านทุ่งของเรานะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่เราจะมาทำให้ท่านผู้ชมได้ฟังให้ได้ดูกันครับ วันนี้เราก็มาที่เดิมครับ ร้านเราเองครับ ร้านอาหารโมบายสเต็กนะครับ
วันนี้เรามีเมนูเด็ดอะไรครับ
วันนี้เราจะทำหัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊วครับ
หัวปลาแซลมอนโอ้
หัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊วอะฮะ ปลาแซลมอนเราก็ซื้อมาเป็นตัวนะครับ ตัวยาวตัวมัน 3-4 โล เราก็ทำสเต็กส่วนตัวมันลำตัวมันเราก็ทำสเต็กกับทำ ซาซิมิ ไอส่วนหัวเราก็ทำนึ่งซีอิ๊วนะฮะ
น่ากินน่ากิน
ได้ทุกตัวได้ทุกส่วน วันนี้เราจะมาดูครับว่าขั้นตอนการนึ่งซีอิ๊วมีอะไรบ้างครับในการปรุง ให้ท่านผู้ชมทางบ้านก็ไปทำทานกันที่บ้านได้เลยนะครับ เราบอกสูตรหมดทุกอย่าง ที่มีที่เราเคยทำ เชิญตามไปดูได้เลยครับ
ไปตามไปดูเลย เรามา ที่ครัวจำลอง
ครัวจำลองข้างนอก
หน้าร้านนะครับ
ปลาแซลมอนนะครับไม่ใช่ปลาคาร์ฟ
ปลาแซลมอนนี่นะครับ เรามีวัตถุดิบที่เตรียมไว้มีอะไรบ้างครับ
เฮฮาปาร์ตี้เท่าไหร่สิ หัวปลาแซลมอนนะครับวันนี้เราเอามา2หัวแบ่งเป็น4ชิ้นผ่าครึ่งนะครับ
สองหัว
เครื่องปรุงหลักๆก็คือ ขิง
ขิง
ซอย
ซอยโอ้
ขึ้นชาย เห็ดหอม แล้วก็พริกชี้ฟ้าซอยเป็นเส้นๆนะครับไว้แต่งหน้า เครื่องปรุงนะครับ น้ำมันหอยขาดไม่ได้เลยรสดี น้ำตาลทราย ชูรสรสดีนะครับอันนี้จะเป็น เหล้าจีนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านไม่มีเหล้าจีนเอาเหล้าธรรมดาก็ได้ครับเหล้ารีเจนซี่เหล้าหงเหล้าอะไรก็ได้ครับ
เหล้าขาวอะไรไหมครับ
ก็ได้นะ
ได้เหมือนกัน ขอให้เป็นเหล้า
แล้วก็ อันนี้เหล้า น้ำมันงา
อ๋อ
อันนี้เหล้า
มันเหมือนกันนะ
อันนี้น้ำมันงา
โอเค
คีโคแมน
อ่า
คีโคแมน
ที่กแมนคืออะไร
คีโคแมนก็คือซอสญี่ปุ่นซอสที่ปรุงรสอะครับมันจะเข้มข้นกว่าซอสทั่วๆไป
อ๋อ มันเหมือนซีอิ๊ว
เหมือนซีอิ๊วแต่มันจะเค็ม
เหมือนซีอิ๊วขาวไหม
เค็มกว่ามาก
ซอส
คอนเฟคแมนเขาเอาไว้ทำกับนึ่งซีอิ๊ว
อ๋อ
นึ่งซีอิ๊วใส่กระเพาะปลาน้ำแดง
ขาดไม่ได้เลยนะ
ขายไม่ได้
อ้าวไปดูขั้นตอนการทำครับ
เอาซึ้งนึ่งปลา
อันนี้เราเปิดน้ำไว้แล้ว
นึ่งปลา
ขาดไม่ได้คือซึ้ง ซึ้งไม่ใช่ซึ้ง
ซึ้งลังถึง
ล้างซึ้งเหรอ
เขาเรียกแต่ครั้นี้ตัวลังถึง <laughs> มันไหม้ นะฮะ
อ๋อ
ขั้นตอนการทำนะครับกระมัง
โอ้ใส่กระมังเลยนะครับ
แล้วก็ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยครับ
น้ำมันหอยโอ้โหใส่เยอะเลยครับหนึ่งถ้วย
ใส่หมดเลยครับน้ำมันหอยเยอะเลยครับหนึ่งถ้วยเลยครับ
น้ำมันหอยเนี่ยมันช่วยทำอะไร
รสดี
ช่วยให้ชุ่มฉ่ำ
น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะนะครับ1 ช้อนโต๊ะ ชูรสนิดนึงครับ แล้วก็ น้ำมันงาใส่สัก2 ช้อนโต๊ะถ้าหัวสองหัว4 ชิ้นอย่างเงี้ยใส่2 ช้อนโต๊ะถ้า2 ชิ้นก็ใส่ช้อนเดียวพอ อะไรอีก เหล้า ซีอิ๊วคีโคแมน แล้วเราก็ทำการ
คน คลุกเคล้าให้เข้ากัน
มนุษย์
<laughs>
เราทำการมนุษย์ ทุกคนนะครับ
โอ้โหพอคลุกแล้ว
เดี๋ยวนะ
รู้สึกกลิ่นมันมาถึงเลย
โทษนะ
กลิ่นมานี่เลยนะ
ไม่ถนัด
พวกเราผ่านการพัชไลท์มาแล้วครับ
ล้างสะอาดแล้วครับ เสร็จแล้ว เราก็เอาปลาลงมา นี่นะครับ
เรามันกัดมือนั่นเลย มันอ้าปากเลยนะ
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับก็ระวังนะเวลาคลุกเคล้ามันก็ระวังมันจะปักมือเอา
เพราะมันมี
มีก้างมีฟันมีกระดูก
เขาเรียกมันมีกระดูกมีอะไรอยู่ก้างมีฟันมีอะไรนะ
ขิงนะครับ อุ๊ย
ใส่ขิงลงไป ลืมไปเขาใส่นิดนึงไว้แต่งหน้าหน่อย นวดนวดนวดให้มันเข้าเนื้อปลานะ เห็ดหอม
หอมซอย
ตามด้วย
ขึ้นชาย
ขึ้นฉ่ายนะครับ ตอนนี้กลิ่นเริ่มมาแล้วครับเนี่ยโอ้ย นี่ขนาดยังไม่ได้นึ่งนะครับ กลิ่นของ เหล้าจีนที่ผสมเข้าไปเนี่ยมันไปทำให้ พวก เครื่องเทศต่างๆที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันตีขึ้นมาเลย เตะจมูก ตอนนี้ก็ คลุกเคล้าอีกนิดหน่อย ต้องหมักไหมครับ
ไม่
คลุกเสร็จก็ใส่นึ่งเลย
แค่นี้ครับ
นี่ฮะ เอาใส่จานเลยนะครับเพื่อที่จะเอาจานเนี่ยใส่หม้อนึ่ง จัดเรียงให้สวยงาม เราจะนึ่งใส่อย่างนี้เลยนะครับ แบบสวยงาม
เราค่อยแต่งจานอีกทีนึง
ระหว่างที่จัดก็กลิ่นก็โชยมาเรื่อยๆนะฮะ เรียบร้อย อ้าวคราวนี้ เปิดฝาหม้อ น้ำเดือดได้ที่นะครับเดือดปุดๆ
นี่นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง
โอ้ยร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเรามาดูว่าเป็นอย่างไร
ครึ่งชั่วโมงครับมาดูเลยครับ
ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวพาไปชม สายพันธุ์เดียวกันกับตัวเมื่อกี้นะ
คนละสายพันธุ์พี่
เขาเรียกอะไร
ปลาคาร์ฟ
ไม่ใช่เขาไม่เรียกสายพันธุ์เรียกอะไร
ก็สายพันธุ์ปลา
<laughs> อันนี้ก็เป็นปลานะครับเนี่ยปลาเหมือนแต่เนี่ย ไม่กล้าทำมากินนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่ปลาที่จะเอามากิน ปลาสวยงามนะครับ ปลาคราฟปลาคราฟ เดี๋ยวไปรอชมเลยนะครับ ว่า นึ่งเสร็จจะเป็นอย่างไรนะครับ รสชาติจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวชิมให้ดูด้วย ไปดูกันเลยเวลาได้แล้วนะครับครึ่งชั่วโมงผ่านไป
หลังจากผ่านไป 20 นาที
20 นาทีนะ
20 นาทีครับ
20 นาที เรามาเปิดดูกันครับ โอ้โห
โอ้
ฉ่ำมากครับ อุ้ย
เห็นไหมครับตอนเราทำไปมันไม่มีน้ำเลยนะครับ
น้ำมาจากไหนอะ
น้ำออกจากปลาจากนี่ไง
ออกจากปลาเนาะ
ออกจากปลาจากไอ้น้ำขึ้นมา
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะมายกลงนะครับ
ยกออกจาก
แต่งหน้า
หม้อนี้
ยกยังไงล่ะ
หม้อนึ่ง
ไอ้ชื่อ
ยกอันนี้ออกไปก่อนเอง ไปอย่างนั้นก่อน เดี๋ยวพักไว้ก่อนให้มันเย็นก่อนนะครับ นี่นะครับ ชื่ออะไรนะ
เราแต่งหน้าเลยเนี่ยซึ้งเลยไหม
แต่งเลยแต่งเลยให้มันเย็นค่อยยกลง
แต่งหน้าเลยไหม
แต่งหน้าอย่างนี้เลยแต่งเลย
นี่นะฮะเราก็จะมาทำการ
มันร้อนอยู่
มันร้อนอยู่นะครับคราวนี้ปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊วแล้วครับหัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊วนะครับ
หัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊ว
เราจะ แต่งหน้านะครับคืออ๋อใบไปไหนอ่ะ
นี่
อ้าวใบหายใบใส่หมดเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เราไม่ชอบใบ
เสร็จแล้วนะครับนี่ฮะ
เราชอบไปฝอย
นี่นะครับ
<laughs> โอ้โหเพิ่มสีสันเข้าไปแล้ว
เพิ่มสีสันเข้าไป โอ้เยอะจังเลย เอาใส่หมดเลยเสียดายของ
ใส่หมดใส่หมด เรียบร้อย
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วนะครับ
มันยังไม่ยกออกจากซึ้งอ่ะ
ไม่เป็นไรมันย้อนมันย้อนมันย้อนอยู่ <laughs> นะเห็นไหมล่ะ
มันไม่สวย
ไม่สวยนะเชฟกลัวไม่สวยเอาลองอีกที เฮ้ย เฮ้ย ชัดๆอีกทีเมนูอะไรนะ
อีกหนึ่งเมนูนะครับ ของทางสารคามช่องสารคามบ้านทุ่งของเรานะครับ โมบายพาแซบนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับหัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊วครับ
โอ้สุดยอดครับโอ้ หอมเตะจมูกยัง อ่ะมีอะไรฝากไหมครับ
เราลืมอะไรอย่างหนึ่ง
ลืมอะไรครับ ลืมชิมเหรอ
ต้นหอม
<laughs>
หั่นเป็นเส้น
อ๋อ
ไม่เลยมัน
อันนี้เราทำตามสภาพที่ครัวเรามีครับ
ว่าเรา ใช่มันไอเนี้ยมันเราหยุดร้านไงเรา ของเราก็ เก็บไว้อยู่ของเราเนาะ
เป็นการ apply
apply
เท่าที่มีนะครับ
เท่าที่มี
อร่อยเหมือนกันไหนลองชิมไหม ยังไม่ชิมเลย ขาดการชิมได้ยังไง
นี่นะครับ โห เอาน้ำมาราดก่อนนะ
วิธีการชิมนะคลุกเคล้ากับน้ำ
เอาพริกสักหน่อยเอาพริกสักหน่อย
ซอส
น้ำซีอิ๊วน้ำซีอิ๊ว
ดู
เอาชิมเลย
ชิมเลยครับ
ผมชิมก่อนนะ
คลุกเอาก่อนสิ
ผมชิมแล้วนะ
มับ
หนึ่งสอง มันร้อน
<laughs> มันใหญ่
ตะกล้องตะกล้องตะกล้อง
มันใหญ่หน่อยเดี๋ยว ผมใช้ส้อมแล้วกันจะลองชิมนะครับ มา
ชิมปลาก่อน
นี่
เอา
ทุกมือสั่นนะครับ <laughs> นี่นะครับ โอ้โห สุดยอด เมื่อกี้นี่มันหล่นแล้ว เห็ดหอม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับ
สุดยอดครับ
อีกหนึ่งเมนูนะครับหัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ ให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คอยดูคลิปต่อไปเราจะมีเมนูอะไร ให้ท่านผู้ชมทางช่องของสารคามบ้านทุ่งของเรานะครับได้ชมกันได้ติดตามกันนะครับ ก็ติดตามเราทุกวันนะครับเพราะเราทำถ่ายทอดเราทำทุกวัน เราทำเมนูนี้ทุกวันนะครับ
ครับทำสดๆร้อนๆทำเสร็จแล้วก็ไปกินกันนะครับ
สดๆครับ ใช่ครับ
เป็น <laughs> อาหารเย็น โอเค
หลังจาก
ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ